ฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆโอเคครับ จากคราวที่แล้วนะครับ พี่ตอนข้ออะไรครับ โอเคครับ ข้อ 7 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะมาต่อข้อ 8 กันนะครับ จนถึงข้อ 10 นะครับ 3 ข้อนะครับ ซึ่ง 3 ข้อเนี่ย ถ้าทำเองก็ไม่นานหรอกครับ แต่ว่าถ้าเฉลยเนี่ย ก็นานหน่อยครับ เพราะว่าต้องอธิบายให้น้องเข้าใจด้วย ซึ่งไม่รู้น้องจะเข้าใจไหมครับ ไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ เดี๋ยวไว้จะทิ้ง contact ไว้ให้ครับน้อง สักครู่นะครับ อยากได้สีเหลืองครับ ครับ ข้อ 8 นะครับ เรื่องอะไรครับน้อง เปลี่ยนครับ อยากเอาอันนี้ขึ้นมาไว้เป็น โอเคครับ เรียบร้อยครับ เขาบอกว่าในการสอบประวัติศาสตร์นะครับ ชอบสอบไหมครับ ประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วครับ history นะครับ ผิดนะครับ เคยมีคนบอกพี่ว่าอ่านว่าอะไรครับ high story นะครับ พี่ได้ไปเคลี้ยงมันออกไปครับ อ่านว่า history นะครับน้อง ไม่ใช่ history นะครับ โอเค ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมครับ ในการสอบวิชาประวัติศาสตร์นะครับ มีการสอบทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ โดยที่อาจารย์ผู้สอนเนี่ยให้น้ำหนักของการสอบครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นองค์เท่า เป็น 2 เท่านะครับ สวยครับ พิมพ์ผิด เป็นองค์ <laughs> เป็น 2 เท่านะครับ ของการสอบ 4 ครั้งแรก แล้วก็เด็กชายแบงค์นะครับ คือใครครับ พี่เองนะครับ สอบได้คะแนนเฉลี่ย 86% ครับ เฉลี่ยนี่คือ 4 ครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย น่าใช่นะครับ 4 ครั้งแรกนะครับ สอบได้คะแนนเฉลี่ย 86% ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเขาต้องการผลสอบวิชานี้เป็น 90% นะครับ คือหวังสูงนะครับ เกรด 4 แล้วก็ไม่เอาใช่ไหมครับ เขาจะต้องสอบครั้งที่ 5 ได้คะแนนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ พูดง่ายๆครับ คือเด็กชายแบงค์เนี่ยครับ สอบ 4 ครั้งแรกได้คะแนนเฉลี่ยมาเฉลี่ยนะครับ สุทธินะครับ คือ 86% นะครับ แล้วเขาต้องการให้ผลสอบของเขาเนี่ยออกมาเป็น 90% นะครับ แล้วเขาจะต้องสอบได้คะแนนครั้งที่ 5 เท่าไหร่ถูกไหมครับ ซึ่งครั้งที่ 5 พิเศษกว่าชาวบ้านครับ คือเวทเป็น 2 เท่านะครับ น้องคิดเกรดเฉลี่ยไหมครับ คิดเกรดเฉลี่ยโรงเรียนน้องเป็นไหมครับ คือมันจะมีอะไรครับ สมมุติว่าเลขคณิตใช่ไหมครับ คณิตนะครับ สมมุติว่าคณิตกี่หน่วย มันจะมีคำว่าหน่วยกิตถูกไหมครับ หน่วยกิตถูกไหมครับ สมมุติว่าคณิต 3 หน่วยกิตถูกไหมครับ สมมุติว่าฟิสิกส์ ทำไมต้องมีเป็นคณิตกับฟิสิกส์ด้วยไหมครับ น้องบอกอยากได้เป็นพละ PE อะไรอย่างเงี้ยครับ พละศึกษานะครับ พละศึกษากี่หน่วยกิต สมมุติ 1 หน่วยกิตนะครับ น้อยไปไหมครับ ฟิสิกส์ สมมุติว่า 2 หน่วยกิตแล้วนะครับ อันนี้เกรดนะครับ เกรด สมมุติว่าน้องชอบเรียนพละมากครับ น้องได้พละเกรด 4 เลยครับ ฟิสิกส์น้องอาจจะได้เกรด 1 ถูกไหมครับ ตรงความจริงไหมครับ คณิตน้องได้เกรด 2 ถูกไหมครับ คิดเกรดเฉลี่ยไงครับ สมมุติโรงเรียนน้องมีแค่ 3 วิชานะครับ เรียนแค่ 3 วิชา วันๆไปก็เรียนแต่คณิตฟิสิกส์กับพละถูกไหมครับ น้องก็จะโดดคณิตกับฟิสิกส์แล้วก็เข้าแต่พละใช่ไหมครับ คิดเกรดเฉลี่ยคือเราเอาหน่วยกิตนะครับ คูณเกรดแล้วเอามาบวกกันนะครับ เป็น3คูณ2แล้วบวกกับ2คูณ1บวกกับ1คูณ4แล้วหารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยหน่วยกิตทั้งหมดถูกไหมครับ คือ3บวก2บวก1โอเคไหมครับ น้องก็จะได้เกรดเฉลี่ยออกมาเป็นเท่าไหร่พี่ไม่รู้ครับ แต่นี่คือไอเดียครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นจากไอเดียนี้ก็ทำข้อนี้ได้ถูกไหมครับ โอเคครับน้อง โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยสอบ 5ครั้งนะครับ 5 ครั้งเนี่ยคะแนนเฉลี่ยเป็น 90%ถูกไหมครับ แปลว่า 90 เนี่ยต้องเท่ากับคะแนนการสอบครั้งที่ 1ถูกไหมครับ คูณกับหน่วยกิตของครั้งที่1ถูกไหมครับ แล้วก็คะแนนการสอบครั้งที่2คูณหน่วยกิตครั้งที่2บวกคะแนนการสอบครั้งที่3คูณหน่วยกิตครั้งที่3ไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ พี่จะพูดไงครับ พี่กำหนดให้หน่วยกิตเป็น n แล้วนะครับ เป็น n 1แล้วนะครับ หน่วยกิตครั้งที่1ถูกไหมครับ แล้วก็เป็นหน่วยกิตครั้งที่2หน่วยกิตครั้งที่3กับหน่วยกิตครั้งที่4ถูกไหมครับ เขากำหนดว่าอะไรครับ พี่ขอดูเนี่ยครับ 86%คือหน่วยกิตครั้งที่1คือ 86%เนี่ยคือเฉลี่ย4ครั้งแรกถูกไหมครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเอา 86 เนี่ยต้องเท่ากับอะไรครับ สกอร์ครั้งที่1คูณกับหน่วยกิตครั้งที่1ถูกไหมครับ ซึ่งหน่วยกิตครั้งที่1เนี่ยเป็น1นะครับน้อง หน่วยกิตครั้งที่2ก็เป็น2หน่วยกิตครั้งที่3โทษครับ หน่วยกิตครั้งที่2ก็เป็น1หน่วยกิตครั้งที่3ก็เป็น1หน่วยกิตครั้งที่4ก็เป็น1หน่วยกิตครั้งที่5ก็เป็น1ถูกไหมครับ อันนี้น้องขาดสตินะครับ หน่วยกิตครั้งที่5เนี่ยโจทย์กำหนดว่าให้เป็น2เท่าของหน่วยกิตครั้งที่1ถึง4นะครับ จะเป็น2ครับ พิเศษกว่าชาวบ้าน โอเคไหม เพราะเนี่ยหน่วยกิตพี่ขอละนะครับกับการที่จะต้องมาเขียนว่าคูณ1นะครับ พี่จะเขียนว่าสกอร์ครั้งที่1 S คือสกอร์นะครับ สกอร์โอเคไหมแปลว่าคะแนนนะ แปลว่าหารด้วยอะไรครับ หารด้วยหน่วยกิตครั้งที่1บวกหน่วยกิตครั้งที่2บวกหน่วยกิตครั้งที่3บวกหน่วยกิตครั้งที่4นะครับ ซึ่งมันคือ4นะครับ เพราะว่าแต่ละอันมีหน่วยกิต1นะ โอเคบอ โอเคครับ ซึ่งน้องครับ พี่ถามว่า 90 เนี่ย คือคะแนนที่เขาต้องการใช่ไหมครับ มันคือคะแนนครั้งที่1ถูกไหมครับ บวกคะแนนครั้งที่2ถูกไหมครับ บวกคะแนนครั้งที่3บวกคะแนนครั้งที่4แล้วบวกคะแนนครั้งที่5ถูกไหมครับ หารด้วย หน่วยกิต1ครั้งที่1คือ1หน่วยกิตครั้งที่2คือ1หน่วยกิตครั้งที่3คือ1หน่วยกิตครั้งที่4คือ1หน่วยกิตครั้งที่5คือ2นะครับน้อง ไม่ใช่1นะครับ อ่านนี่ดีครับ โอเคนะครับ แล้วที่พี่เว้นไว้เนี่ยคือมันต้องคูณ2ด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องเอาหน่วยกิตคูณคะแนนถูกไหมครับ แต่เขาต้องการอะไรครับ ตัวแปรที่เขาต้องการคือตัวแปร S5 ถูกไหมครับ คือคะแนนครั้งที่5ถูกไหมครับ น้องได้อะไรมาครับ พี่ถามว่า S1 บวก S2 บวก S3 บวก S4 น้องรู้ไหมครับ น้องบอกไม่รู้เลยครับ มันเป็นทั้ง4ตัวแปรผมจะไปรู้ได้ไงใช่ไหม แต่น้องหันไปทางด้านขวานี่นะครับ เหลือบไปครับ ดูนี่ครับ โอเคครับ ดูนี่ครับ เท่ากันไหมครับน้อง เท่ากันไหมครับ เท่ากันนะครับ คือแปลว่าพี่จะได้ s 1บวก s 2บวก s 3บวก s 4ออกมาถูกไหมครับ แปลว่า 90 ของเราเนี่ยจะต้องเท่ากับ อันเนี้ยจะได้เป็น 4 คูณกับ 86 ถูกไหมครับ บวกกับ 2 สกอร์ครั้งที่ 5 ถูกไหมครับ แล้วบวกหารด้วย 1 2 3 4 5 6 ถูกไหมครับ 6 โอเคไหม แปลว่า 2 s 2อ่ะจะย้ายข้างนะครับ จะต้องเท่ากับ 90 คูณ 6 ลบด้วย 4 คูณ 86 ถูกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องได้ s 2เป็นเท่าไหร่ครับ เอา 2 หารนะครับ เอา 2 หารตรงนี้จะได้เป็น 3 ถูกไหมครับ ตรงนี้จะได้เป็น 2 นะครับ น้องจะได้เป็น 108 9 3 27 ถูกไหมครับ 270 270 ถูกไหมครับ อันนี้ลบด้วยเท่าไหร่ครับ ลบด้วย 86 คูณ 2 ได้ 172 ถูกไหมครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ 98 นะครับ นี่ครับ จบแล้วครับ ตรงเป๊ะนะครับ เก่งมากครับ ข้อต่อไปครับ ข้อ 9 นะครับ โอเคครับ ข้อ 9 เนี่ยเขาบอกว่ากำหนดให้ L1 อะครับ เรื่องนี้เรื่องอะไรครับ พี่ลืมถาม เรื่องนี้เรื่องอะไรครับ ปกติต้องถามครับ เรื่องนี้เรื่อง conic นะครับ conic section นะครับ conic แปลว่าอะไรครับ cone นะครับ กรวยนะครับ conic section คือภาคตัดกรวยครับ คือเอากรวยมาอย่างนี้ถูกไหมครับ แล้วเขาก็จะตัดตามแนวต่างๆถูกไหมครับ เขาก็จะตัดโพกออกมาอย่างนี้ถูกไหม นี่ก็ได้วงรีอะไรเงี้ยถูกไหมครับ แล้วก็มีตัดแบบเป็นวงกลม ตัดเป็นพาราโบลาถูกไหมครับ แล้วก็ตัดเป็นไฮเปอร์โบลาถูกไหม ได้4แบบ ใช่ไหมครับ โอเค แต่ยังไม่จบครับ มันมีผสมด้วยนิดนึงแล้วครับ มันผสมกับอะไรครับ บวกอะไรครับ บวก แคลคูลัสนะครับน้อง ใช่ไหมครับ แคลคูลัสเนี่ยน้องก็ต้องแม่นนะครับ เพราะว่าออกเยอะพอสมควร โอเคไหม แคลคูลัส โอเคครับ พี่ขอทวนนิดนะครับ ขอทวนอีกแล้วนะครับ ขออนุญาตครับ สมมุติว่าครับ พี่มีกราฟอย่างนี้ครับ fx โอเคไหมครับ นี่ชื่อกราฟ fx y เท่ากับ fx เนี่ยครับ พี่ถามว่า สมมติว่าจุดเนี้ย x เป็น a โอเคป่ะครับ พี่ถามว่าความ มันจะมีเส้นสัมผัสจุดนี้ถูกไหมครับ ให้เป็นสีชมพูนะครับ เส้นสัมผัสของจุดเนี้ย ความชันเป็นเท่าไหร่ครับ ความชันภาษาอังกฤษครับ tan อะไรครับน้อง tangent ถูกไหมครับ tangent นะครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ถามว่าความชันของมันคือเท่าไหร่ครับ ความชันของมันครับ ให้เวลาคิดครับ เดลต้า y by delta x หรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับน้อง เพราะอะไรครับ เพราะว่านี้พี่ให้เป็น y เท่ากับ fx มาครับ delta y by delta x เนี่ย มันต้องเป็นช่วงแบบประมาณอย่างนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ลากจุดนี้เชื่อมถูกไหมครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นความชันที่จุดนั้นเลยถูกไหมครับ เพราะเนี่ยน้องใช้ความชันนะจุดนั้นคือ f dash x นะครับ เห็นไหม อันนี้ครับคือไอเดียที่เราใช้ทำข้อนี้ครับ ความชันคืออะไรครับ คือ tangent tangent คือ f dash x ถูกไหมครับ คือ f dash x ถูกป่ะ เออโทษครับ แต่ยังไม่จบนะครับ เมื่อกี้นี้มีนิดนึง ซึ่งจุดเนี้ยครับ จุดเนี้ย x มันเป็น a ถูกไหมครับ พอ x เป็น a เนี่ย น้องก็ต้องแทน x เป็น a เข้าไปถูกป่ะครับ อันนี้คือแทน x เท่ากับ a น้องจะได้เป็น f dash a นะครับ แปลว่าความชันณจุดเนี้ยคือ f dash a โอเคป่ะครับ อันนี้คือความชันของกราฟนี้ครับ ชมพูเนี่ยครับ ชมพูครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นเรามาลองทำข้อนี้กันนะครับ เด็กๆ เป็นเด็กๆอยู่หรือเปล่าครับ พี่ว่าโตแล้วครับ มอะไรแล้วครับเนี่ยม.6นะครับม.6นี่ไม่ใช่เด็กๆนะครับ เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นตอนปลายครับน้อง วัยรุ่นตอนต้นนี้เริ่มเป็นตั้งแต่ป.6 นะโอเคครับ L1 เนี่ยเป็นเส้นตรงที่มีสมการเป็นนี่ครับ สมมติพี่ให้ไม่ต้องสมมุตินะครับ เอาเลยครับ เลื่อนลงมาหน่อยครับ มีโอกาส โอเคครับ ดีมากครับ ให้ L1 เป็นเส้นตรงเลยครับ L1 เป็นเส้นตรง 4x ถูกไหมครับ ลบ 3y ถูกไหมครับ บวก 10 เท่ากับ 0 โอเคครับ แล้วเขาบอกว่า L2 เป็นเส้นสัมผัสของเส้นโค้งนี้นะครับ เส้นสัมผัสนะครับ เส้นสัมผัสของเส้นโค้งคืออะไรครับ คือมีความชันเป็น จดนะครับ มี tangent เป็น f dash f dash อะไรครับ f dash x ถูกไหมครับ ซึ่งพี่ไม่รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดอะไรถูกไหมครับ พี่ก็ให้ว่าf dash a แล้วกันครับ โทษครับ เป็น f dash x ก็ได้ครับ โอเค เป็น f dash x ถูกไหม พี่ยังไม่รู้ว่าจุดไหนถูกไหมครับ พี่ก็ได้ว่า L2 เนี่ยเป็นเส้นสัมผัสของเส้นโค้งถูกไหมครับ พี่ได้ว่าความชันครับ tangent ถูกไหมครับ ถูกครับ g นะครับ tangent นะครับ ของ L2 จะได้เป็นอะไรครับ จะได้เป็น f dash x หรือ y dash ถูกไหมครับ y dash จะต้องเท่ากับ diff นะครับ ตัวแรกได้ 2x ถูกไหมครับ ตัวที่ 2 ได้ลบ8ส่วน3 diff ตัวที่ 3 ได้ 0 นะครับ โอเค สำคัญตรงไหนครับน้องสำคัญตรงนี้ครับ ถ้า L1 ขนานกับ L2 ครับ ขนานกันคืออะไรครับ ขนานกันคือความชันคูณกันได้ลบ1หรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับ ขนานคือความชันเท่ากันถูกป่ะครับ แปลว่า tangent จะต้องเท่ากัน เห็นป่ะครับ แทนเจนเท่ากัน โอเคไหม เพราะเนี่ย พี่ถามว่าความชันนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ต้อง diff หรือเปล่า ไม่ต้องนะครับ น้องก็จะรู้เลยครับว่าเป็น4ส่วน3นะครับ อันนี้ไปย้ายข้างเอาเอง โอเคไหม ก็ y เท่ากับ mx บวก c ครับ โอเค ซึ่งมันขนานกันแทนเจนเท่ากันถูกไหมครับ ตัวไหนเท่ากับตัวไหนครับน้อง ตัวนี้ครับ จะต้องเท่ากับตัวนี้ถูกไหมครับ จับมาเท่ากันเลยครับ เท่ากัน พี่ได้เป็นสีมันฟุ้งฟิ้งไปหน่อยครับ ไม่ค่อยชอบเลยครับ จะได้เป็น4ส่วน3จะต้องเท่ากับอะไรครับ จากนะครับ จากแทนเจนนะครับ เท่ากันนะครับ พี่ได้เป็น4ส่วน3เท่ากับ 2x ลบ8ส่วน3ถูกไหมครับ ย้ายข้างไปได้ x เป็นเท่าไหร่ครับ x เป็น 2 นะครับ แปลว่าณจุดที่ x หมายความว่าอะไรหมายความว่าณจุดที่ x เป็น2เนี่ยทำให้ความชันของเส้นโค้งเนี่ยเท่ากับความชันของเส้นโค้งนี้แล้วมันจะขนานกันโอเคป่ะ แล้วเขาถามระยะระหว่าง L1 กับ L2 ครับ ต้องมีระยะอยู่ครับเนี่ย ระยะสูตรระยะคืออะไรครับ คืออะไรวะครับ ระยะนะครับ ถ้าสมมติว่าความชันเท่ากันนะครับ ต้องทวนหรือเปล่าเนี่ย พี่จะจำได้ป่ะ ระยะนะครับ ระหว่าง เส้นตรง2เส้น โอเคครับ โอ้เขียนยาวจังครับ ที่ขนานกันนะครับ เขียนเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ขนานนะครับ จะได้เป็น absolute นะครับ d 2ลบ d 1นะครับ หารด้วย square root อะไรครับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง โอเคไหมครับ c นะครับ คืออะไร คือหมายความว่าอย่างเงี้ยครับ คือหมายความว่า สมมุตินะครับ คือสมการเส้นตรงเนี่ยจะเป็นรูปแบบแรกคือ y เท่ากับ mx บวก c ถูกไหมเฮ้ย ตัวอะไรครับเนี่ย โอเคครับ แต่รูปแบบถัดไปครับ ที่สามารถเขียนได้นะครับ และนิยมเขียนกันด้วยคือ นี่ครับ แบบนี้ครับ เขาเรียกว่า ax นะครับ บวก by นะครับ บวก c บวก d ก็ได้ครับ บวก c ก็ได้ โอเคป่ะ แต่ c มันจะซ้ำกันนะ พี่เลยเป็นบวก d นะครับ เท่ากับ0โอเคป่ะครับ ซึ่งถ้ามันขนานกันเนี่ย ตัวที่2ต้องเป็น ax บวก by ครับ แต่ที่ต่างคือ d ครับ อันนี้ให้เป็น d 1อันนี้ให้เป็น d 2ถูกไหมครับ เท่ากับ0โอเคไหมครับ ซึ่งระยะห่างก็คือเอาตัวนี้ d 1ลบ d 2แล้วใส่ค่าสัมบูรณ์ถูกไหมครับ หารด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกไหม รู้ d 1ยังครับ สมมุติว่าอันนี้รู้ d 1แล้วถูกไหมครับ คือ 10 ถูกไหมครับ d 2ยังไม่รู้ถูกไหมครับ รู้ a รู้ b แล้วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับน้อง พี่จะบอกนิดนึงครับ ดูจากนี้ครับ ดูจากนี้ครับ ดูจากตรง L 2นะครับ โอเคครับจาก L2 ครับน้องดูนะครับเขาบอกว่าณจุด x เท่ากับ2ถูกไหมครับเราได้ณอย่างนี้นะครับเนี่ยณก็ถูกครับ จุด ไม่ชอบครับ ไม่อยากเขียนนอนเนนะไม่เป็นไรครับณจุดนี้นะครับโบราณนะครับ x เท่ากับ2ถูกไหมครับแปลว่าอะไรครับ แปลว่าจุด x เท่ากับ2เนี่ยก็ต้องอยู่บนเส้นโค้งนี้ด้วยถูกไหมครับอยู่บนเส้นโค้งนี้ด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ได้ว่า y ต้องเท่ากับ x กำลัง2ลบ8ส่วน 3x แล้วบวก7ส่วน3ถูกปะโอเคซึ่งถ้า x เป็น2เนี่ยอยู่บนเส้นตรงนี้น้องจะหาค่า y ได้ถูกไหมครับ หาค่า y ได้แล้วทำไงต่อครับ น้องรู้ x รู้ y ถูกไหมครับแล้วรู้ความชันของมันคือ4ส่วน3ถูกไหมครับน้องก็สามารถหาสมการเส้นตรงเส้นที่2ได้นะครับ โอเคยากไปไหมครับเนี่ย y น้องต้องเท่ากับ x y น้องต้องเท่ากับ x กำลัง2คืออะไรครับคือ 4นะครับลบ16ส่วน3บวก7ส่วน3โอเคไหมครับก็คืออันนี้รวมกันได้ลบ9นะครับได้ y เป็น1ถูกไหมครับแปลว่าจุด12เขียนไม่สวยเลยครับ แปลว่าจุดโทษไม่ใช่จุด12จุด21นะครับ อยู่บนเส้นตรง L2 ด้วยถูกป่ะครับ โอเค ซึ่ง L2 เนี่ยถ้ามันขนานกันแปลว่าความชันต้องเท่ากันถูกไหมครับซึ่ง x เป็น2เนี่ยจะได้ความชันเป็น4ส่วน3ถูกไหมครับซึ่งน้องจะเขียนได้ว่า 4x เหมือนกันถูกไหม ใช้สีได้งงมากเลยครับพี่เนี่ย ครับ 4x ถูกไหมครับลบ 3y เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องขนานกันถูกป่ะเหมือนกันนะครับ แต่ต้องบวก d ถูกไหมครับ d 2เท่ากับ0ถูกไหมครับซึ่งน้องแทนจุด21เข้าไปครับจะได้เป็น8ลบ1บวก d 2เท่ากับ0 d 2ได้แล้วครับ ได้7ถูกป่ะครับโอเค แปลว่า d 1เป็น10นะครับ พี่ขอแทนนะครับขอแทน ไม่ต้องขอนะครับแทนได้เลย10นะครับ d 2เป็น7ถูกไหมครับ a กำลัง2บวก b กำลัง2นี้ได้5ถูกไหมครับก็ได้เป็น3ส่วน5นะครับ ชิบหายแล้วครับเขาตอบ3ใช่ไหมครับ ระยะห่างระหว่างเส้นตรง L1 L2 มีค่าเท่าใดสักครู่นะครับ พี่แดนถูกไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นจุด21นะครับเป็น8ลบ3นะครับโง่ครับ d 2เป็น5ถูกไหมครับ y เป็น1นะครับปุ๊บ8ลบ3ไปครับ ครับ d 2นี่ก็เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น5ถูกไหมครับ แปลว่านี้ต้องเป็น5นะครับ จะได้เป็น 5ส่วน5ถูกไหมครับ ได้1ครับ ทำไมไม่ตรงครับน้อง ข้ออะไรครับเนี่ย ข้อ9ครับ ลอกโจทย์ผิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ my god ครับน้อง ไม่ได้ลอกโจทย์ผิดครับ โง่ครับ โง่สอนโง่ครับ เบลอครับ ตรงนี้ก็เป็นลบ5นะครับ พอเป็นลบ5นี้จะได้เป็นลบ15ถูกไหมครับ ขอโทษด้วยนะครับน้อง ขอโทษจริงๆครับ อันนี้เบลอนะครับ จะได้เป็น15ถูกไหมครับ จะได้เป็นคราวนี้ครับ ตรงนะครับ จะได้เป็น3นะครับ3นะ โอเค ตอบนะครับ3จบครับ เบลอครับน้อง เบลอว่ารักแถบนะครับ น้ำเน่าอีกแล้วครับ โอเคครับ ข้อ10ครับ นี่พี่พิมพ์โจทย์เองนะครับ โจทย์มันก็เลยแบบ แปลกๆอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย เขาถามครับ ข้อนี้มาอีกแล้วนะครับ เหมือนพี่เคยเฉลยไปแล้วถูกป่ะโจทย์มันก็ออกซ้ำๆครับ ข้อนี้เป็นเรื่องแคลคูลัสเหมือนกันนะครับ แต่ปัญหาคืออะไรครับ จริงๆแล้ว integrate น้องทำได้แล้วนะครับ พี่เชื่อว่าน้องทำได้ครับ แต่ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาของเรา คือ ใช่ integrate หรือเปล่าครับ ปัญหาของน้องคือการ integrate หรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับ ปัญหาของเราคือค่า absolute ถูกไหมครับ ปัญหานะครับคือ absolute เลยนะครับ นะครับ ปัญหาคือ absolute นะครับ integrate น้อง integrate ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ แต่น้องต้องแยกช่วง absolute ให้เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พี่ก็ต้องฉายหนังซ้ำถูกไหมครับ พูดไปแล้วเป็น10 รอบนะครับ แต่อาจจะไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับ โอเค ค่าสมบูรณ์แยกออกมาได้เป็นอะไรบ้างครับ แยกออกมาได้เป็นตัวมันเองกับลบตัวมันเองนะครับ เป็นตัวมันเองเมื่อตัวมันเองเป็นบวกถูกไหมครับ เป็นลบตัวมันเองเมื่อตัวมันเองติดลบ โอเคไหมครับ จบนะครับ เช่น absolute ลบ2ครับ จะแยกมาได้ มันจะได้เป็น2ถูกไหมครับ คือเกิดจากลบของตัวมันเองนะครับ โอเคไหม คือกรณีที่2 แต่ absolute 2 คือเป็นตัวมันเองเลยนะครับ โอเค จบครับ บริบูรณ์ไหมครับ ไม่นะครับ สุดท้ายเลยยังไม่ท้ายสุดนะครับ แปลว่าน้องน้องต้องแยกตัวนี้ออกมาครับ absolute ของ x ลบ2นะครับ จะแยกออกมาได้เป็น x ลบ2กับลบ x ลบ2ถูกไหมครับ เมื่ออะไรครับ เมื่ออันนี้เมื่อ x ลบ2มากกว่าเท่ากับ0อันนี้เมื่อ x ลบ2น้อยกว่าเท่ากับ0โอเคไหมครับ โอเค ซึ่งอันนี้น้องจะได้ว่า x มากกว่าเท่ากับ2อันนี้น้องจะได้ว่า x น้อยกว่าเท่ากับ2ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรแค่จัดรูป ซึ่งถามว่าช่วงที่เขาจะให้ integrate คือช่วงอะไรครับ ช่วง0ถึง2มันอยู่ช่วงไหนครับเนี่ย มันอยู่ช่วงไหน น้อยกว่าหรือมากกว่า2ครับ น้อยกว่าถูกไหมครับ น้อยกว่าเท่ากับมันยังไม่มากกว่าครับ แปลว่ามันต้องถอดออกมาได้ลบของตัวมันเองนะครับ โอเคปะแปลว่าถอดออกมาได้ลบนะครับ ถอดมา น้องจำนะครับ ถอดมาได้ลบตัวมันเองครับ พี่จะลบแล้วนะครับ คนละลบกันนะครับ สวยครับน้อง แมวทำน้ำหกนะครับ โอเคครับ ขอโทษนะครับ ต่อครับ ลืมนะครับ ถอดมาได้แล้วนะครับ ได้ลบนะครับ จะได้เป็น integrate 0ถึง2ถูกไหมครับ ของ 6x ถูกไหมครับ ข้างในเป็น2ลบ x นะครับ น้องถามมาจากไหนถูกไหมมาจากลบของ x ลบ2ได้2ลบ x dx นะครับ ได้แล้วครับ จะได้เป็น integrate 0ถึง2ของ 12x ถูกไหมครับ คูณกับอะไรครับ เอ้ย ลบกับอะไรครับ 6x กำลังสองนะครับ dx ถูกป่ะ โอเค ทำไมต้องเป็นสีแดงเลยครับเนี่ย ไม่เป็นมงคลเลยครับ จะได้เป็นอะไรครับ0ถึง2ของ 12x dx นะครับ แยกนะครับ ลบกับ 6x กำลังสอง integrate 0ถึง2 dx แยกได้นะครับ integrate ตอบแล้วครับ จะได้เป็น ตัวนี้ได้เป็น 12 ส่วน 2x กำลังสองถูกไหมครับ ตั้งแต่0ถึง2แล้วก็ลบกับอะไรครับ ลบกับ 6x กำลัง3ส่วน3ถูกไหมครับ ตั้งแต่0ถึง2เห็นไหมครับ โอเค แทนค่านะครับ อันนี้ได้6ถูกไหมครับ แทนไปได้4ลบ0ได้เป็น24ครับ อันนี้ได้เป็น24เห็นไหมครับ ตัวล่างนี้ได้2ถูกไหมครับ ได้เป็น16นะครับ เห็นป่ะ แทนค่าไม่มีอะไร โอเคครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะได้เป็นอะไรครับ24ลบ16ถูกไหมครับ ซึ่งคือ8นะครับ สรุปข้อนี้ก็ตอบ8ถูกไหมครับ ตรงไหมครับ ตรงนะครับ โอเคครับ จบนะครับน้อง ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในการเฉลยคลิปถัดไปนะครับ ปิดไงครับเนี่ย